หมอนวดผมมีฝีมือจ้างออกไปนวดต่างจังหวัดเห็นไหมครับ
เขาจ้างไปนวด3 วันติดๆเลยค่ะ
3 วันกว่าจะนวดเสร็จเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปนวดใคร
นวดข้าวค่ะ
แล้วมันยังเที่ยวตอแหลสารนายไปบอกแขกว่าหนูน่ะมีผัวแล้ว
ทำงานด้วยกันไปบอกกับแขกว่าเราเพื่อนมีผัวได้ไง
หนูป่าบอกว่ามีผัวค่ะได้แต่มีแต่ลูก
มันยังเที่ยวไปบอกกับเพื่อนๆว่าหนูน่ะมีเอดนี่
แล้วมีเปล่า
หนูมีก้าวกับแจ็ค
นี่ผมลงทุนเองทำกิจการเป็นของตัวเองหมอนวดแผนโบราณครับ ตอนนี้มันต้องเอาเงินต่อเงินเงิน เล็กเล็กน้อยๆต่อให้เงินใหญ่เข้ามาหาเราเงินมากเข้ามาหาเรา พอดีมีเงิน3 ล้านอยู่1,000 กว่าบาทก็เลย ลงทุน หมอนวดผมมีแต่สวยๆทั้งนั้นน่ะ เอ๊ยยังไม่มาเลยป่านนี้
เวน กูไม่อยากจะทำงานแม่งเลยมึง นิสัยไม่ดี มึงไม่ต้องมาเดินตามกูเลยนะ เงากูก็ไม่ให้เหยียบ หายนี่ ไม่เคยเลยนะผู้จัดการขานางนี่ขโมยตังค์หนูค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว แล้วนิสัยเสียไปขโมยตังค์เพื่อนทำไม
หนูเปล่าค่ะ
ปากแข็งยังจะปฏิเสธอีกก็คนตั้งเยอะแยะจะมีใครนอกจากมึงอะ หลักฐานทนท่อยังปฏิเสธ
แล้วมันยังเที่ยวตอแหลสารนายไปบอกแขกว่าหนูน่ะมีผัวแล้ว
ปากเสียทำงานด้วยกันไปบอกกับแขกว่าเราเพื่อนมีผัวได้ไง ฮะ
หนูป่าบอกว่ามีผัวค่ะได้แต่มีแต่ลูก
ยันพลักให้กระเด็นเข้าเสานั่น ฟังให้ดีซะก่อนก่อนจะพูดอะไรก่อนจะฟ้องอ่ะเขาไม่ได้บอกว่าแกมีผัวเขาบอกว่าแกน่ะมีลูก
แล้วนี่เนาะมันยังเที่ยวไปบอก กับเพื่อนๆว่าหนูน่ะมีเอด
เออ
นี่
แล้วมีเปล่า
หนูมีก้าวกับแจ็ค
เออเขามีเอดที่ไหนล่ะแล้วก็ถีบถอยหลัง
เนี่ยชอบเนี่ยใส่ร้ายผู้จัดการค่ะ
นั่งทำงาน
มึงอะไปเลย
มึงขนข้าวขนของออกจากบ้านกูเลยกูไม่ให้อยู่แล้วคืนนี้ไปเลย
มึงอะกวนนี่ มึงเอาอะ
เอาเฮ้ย ดูห้ามแล้วยังไม่ฟังยังทะเลาะกันอีกเอางี้ พักงานทั้งคู่ ทำงานได้ เนี่ยบางทีการปกครองเนี่ยมันต้องให้เด็ดขาดบ้าง มันต้องอย่างนี้ ไม่เอาอย่างนี้ไม่อยู่นะพี่ มันต้อง ทีหลังจะได้เข็ด เอานี่เอากะลาตาเดียวมาใส่ไว้ทำไมเนี่ย
สะดือ
ไหนเพื่อนมีแค่สองคนเนี่ย
เดี๋ยวมาค่ะมา
มีอีกเหรอ
เพื่อนหนู
ดูอีเวน
เหนื่อยวะ เอาอะไรหายวะ
ใจหาย
โอ้โห
ขอโทษค่ะมาช้า
ทำไมถึงมาช้าล่ะ
ก็มันมาไม่เร็วค่ะ
เธอเป็นคนที่มีเหตุผลมากที่หลังมาเร็วๆจะได้ไม่ช้า
ค่ะ
รู้ไหม
ค่ะ
แล้วไปไหนมาเนี่ย นั่ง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 ไปไหนมาหน้าตาโทรมใช่
อ๋อไปสุพรรณมาค่ะ
ละไมมีไม่พูด เดี๋ยวจะตีให้ติดไมค์เลยเดี๋ยวก่อนไปสุพรรณมา
ค่ะ
อ๋อไปธุระอะไร
เขาจ้างไปนวดนะคะ
อ๋ออุ้ยเห็นไหมครับหมอนวดผมมีฝีมือจ้างออกไปนวดต่างจังหวัดเห็นไหมครับ
เขาจ้างไปนวด3 วันติดๆเลยค่ะ
3 วันกว่าจะนวดเสร็จเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปนวดใคร
นวดข้าวค่ะ
อีเวนหมอนวดไปนวดข้าวไม่มีระดับหมอนวดมันต้องจับเส้นใช่ไหมคุณ
อ๋อจับเส้นเก่งเลยค่ะ
จับมาแล้ว
เส้นอะไร
ขนมจีน
<laughs> จับเส้นขนมจีน พรุ่งนี้จับเส้นเก่งเหรอ
เก่งค่ะ
รู้หมดเลยนะ
รู้ค่ะ
รู้หมดว่าเส้นตรงไหนตรงไหน
รู้ค่ะ
พรุ่งนี้ไปจับง่ายหน่อยที่บ้าน
เส้นอะไรคะ
เส้นสายไฟ ไม่รู้มันจะรั่วหรือเปล่าลองไปลองหน่อยก็แล้วกัน
โอ้ ตาย
แล้วเรามีแค่นี้เหรอแหม <laughs> อุ้ยยังขูดขนไม่หมดเลยแม่คุณ โอ้ยดูสิ เนี่ย มีแค่นี้เหรอ นั่งยิ้มยิ้มไว้เดี๋ยววันนี้แขกเขาจะมา
ค่ะ
เมื่อคืนฝัน
โอ้โห ใครจะฝันแม่น
ฝันว่าแขกจะมาเขาบอกแขก VIP ด้วยนะ เขาโทรศัพท์มาแล้ว แต่ว่าโทรไม่ติด ทีนี้ โทรไม่ติดเขาก็เลยให้คนมาบอก แต่ไอ้คนบอกดันรถความตายไปแล้วก็เลยยังไม่ถึง
เวน
สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับจะหาความสนุกสนานรื่นเริงได้จากที่ไหนนะครับนั่นก็คือช่อง Right Comedy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe กดเลยครับกดเลยปะโทกดเลยดิ ไปละ บาย